ขุมทรัพย์จากพระโอษฐ์ หน้า 251 เรื่อง กระดองของนักปฏิบัติ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแต่ก่อน เต่าตัวหนึ่ง เที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็น สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ก็เที่ยวหากินตามริมลำธารในตอนเย็นเช่นเดียวกัน เต่าตัวนั้นได้เห็นสุนัขจิ้งจอกซึ่งเที่ยวหากิน เดินเข้ามาแต่ไกล ครั้นแล้วจึงหดอวัยวะทั้งหลาย มีศีรษะเป็นที่ห้า เข้าไปในกระดองของตนเสีย เป็นผู้ขวนขวายน้อย นิ่งอยู่ แม้สุนัขจิ้งจอกก็ได้เห็นเต่าตัวที่เที่ยวหากินนั้นแต่ไกลเหมือนกัน ครั้นแล้วจึงเดินตรงเข้าไปที่เต่า คอยช่องอยู่ว่า เมื่อไหร่หนอ เต่าจักโผล่อวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งออกในบรรดาอวัยวะทั้งหลาย มีศีรษะเป็นที่ห้า แล้วจักกัดอวัยวะส่วนนั้น คล้าเอาออกมากินเสีย ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ตลอดเวลาที่เต่าไม่โผล่อวัยวะออกมา สุนัขจิ้งจอกก็ไม่ได้โอกาสต้องหลีกไปเอง ภิกษุทั้งหลาย ฉันใดก็ฉันนั้น มารผู้ใจบาปก็คอยช่องต่อพวกเธอทั้งหลาย ติดต่อไม่ขาดระยะ อยู่เหมือนกันว่า ถ้าอย่างไรเราคงได้ช่อง ไม่ทางตาก็ทางหู หรือทางจมูก หรือทางลิ้น หรือทางกาย หรือทางใจ ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่เถิด ได้เห็นรูปด้วยตา ได้ฟังเสียงด้วยหู ได้ดมกลิ่นด้วยจมูก ได้ลิ้มรสด้วยลิ้น ได้สัมผัสโผฏฐัพพะด้วยกาย หรือได้รู้ธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว จงอย่าได้ถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการรวบถือทั้งหมด อย่าได้ถือเอาโดยลักษณะที่เป็นการแยกถือเป็นส่วนๆเลย สิ่งที่เป็นอกุศลลามก คืออภิชฌาและโทมนัส จะพึงไหลไปตามบุคคล ผู้ไม่สำรวม ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เพราะการไม่สำรวมอินทรีย์ใดเป็นเหตุ พวกเธอทั้งหลายจงปฏิบัติเพื่อการปิดกั้นอินทรีย์นั้นไว้ พวกเธอทั้งหลายจงรักษาและถึงความสำรวม ตาหูจมูก ลิ้น กายใจเถิด ภิกษุทั้งหลายในการใดพวกเธอทั้งหลายจักเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ ในการนั้นมารผู้ใจบาปจักไม่ได้ช่องแม้จากพวกเธอทั้งหลาย และจักต้องหลีกไปเองเหมือนสุนัขจิ้งจอกไม่ได้ช่องจากเต่าก็หลีกไปเองฉะนั้น เต่าหดอวัยวะไว้ในกระดองฉันใด ภิกษุพึงตั้งมโนวิตกความติตึกทางใจไว้ในกระดองกล่าวคืออารมณ์แห่งกรรมฐานฉันนั้น เป็นผู้ที่ตัณหาและทิฏฐิไม่อิงอาศัยได้ไม่เบียดเบียนผู้อื่นไม่กล่าวร้ายต่อใครทั้งหมด เป็นผู้ดับสนิทแล้วดังนี้แล เอวัง
นี้ท่านก็อุปมาให้ภิกษุทั้งหลายฟังเหมือนเต่าที่หดอวัยวะไว้ในกระดอง สุนัขจิ้งจอกก็ทำอันตรายไม่ได้ตราบใดที่ไม่โผล่อวัยวะออกมา เหมือนกันถ้าเราเก็บจิตเราไว้ในภายใน เก็บจิตเอาไว้ในอารมณ์กรรมฐานของเราเช่นเมื่อสักครู่นี้เราอยู่กับลมหายใจเข้าออก ก็เรียกว่าเราอยู่กับอารมณ์แห่งกรรมฐาน ที่เรียกว่าตถาคตวิหารเครื่องอยู่ของพระตถาคตหรืออานาปานสติ มารผู้มีบาปจะทำอันตรายไม่ได้ คือความยินดียินร้ายทั้งหลายในโลกถ้าจิตไม่ส่งออกไป ทางรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสธรรมารมณ์ต่างๆเป็นผู้สำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์ อยู่ในอารมณ์แห่งกรรมฐาน อันนี้จะเป็นเหตุให้ เราเป็นผู้มีสติความระลึกได้มีสัมปชัญญะความรู้ตัว และถ้าทำได้ต่อเนื่องก็เรียกว่าจิตเรามีสมาธิ ผู้ที่มีสมาธิแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าให้ทำอย่างไรต่อไปท่านบอกให้พยายามเห็นการเกิดดับในภายใน มีอะไรเกิดบ้างดับบ้างในภายในใจก็ให้เรามีความ รู้ว่าอะไรเกิดอะไรตั้งอยู่อะไรดับไป เพราะการเกิดดับนั่นก็คือตัวสัจธรรมของ ธรรมชาติทั้งหลายนั่นเองพระเจ้าบอกว่าธรรมชาติทั้งหลาย ล้วนมีสมุทัยคือเหตุเกิดและมีนิโรธคือความดับ ไม่มีธรรมชาติใดเกิดแล้วไม่ดับ เราก็เพ่งพิสูจน์ธรรมะ ด้วยการเข้าไปสังเกตให้เห็นตามความเป็นจริง ว่าอารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นมาในใจเรานั้น เกิดแล้วดับไปไหมไม่ว่าจะเป็นความสุขก็ตามความทุกข์ก็ตาม เกิดมาในใจแล้วก็ดับไปหมด จะเป็นความคิดในอดีตความปรุงแต่งไปในอนาคตก็ตาม ถ้ามีการเกิดรับรู้ขึ้นมาในที่สุดก็เดินไปสู่ความดับเช่นเดียวกัน เหมือนกับรูปกาย เหมือนกับเวทนาทั้งหลาย และตัวจิตเองที่เรียกว่าวิญญาณขันธ์ ก็มีการเกิดดับเช่นเดียวกัน พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงว่าองค์ประกอบของผัสสะ ล้วนเป็นองค์ประกอบของความไม่เที่ยง แล้วสิ่งที่ตามมา จากผัสสะกระทบ จะมีความเที่ยงได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นเวทนาเป็นตัณหา อารมณ์ต่างๆที่ต่อเนื่องมาจาก สัมผัสรับรู้ จึงเป็นของไม่เที่ยงทั้งสิ้น เพราะตัวสัมผัสเองตัวผัสสะเองก็เป็นของไม่เที่ยงประกอบด้วยองค์ประกอบที่ไม่เที่ยง มีการเสื่อมสลายมีการเกิดการดับอยู่ตลอดเวลา ถ้าเรามาเห็นอย่างนี้เราก็จะเห็นว่าธรรมชาติเหล่านี้ไม่ใช่ตัวตนจริง ที่เรียกว่าอนัตตาเป็นตัวตนชั่วคราว ตรงนี้จะเกิดปัญญาขึ้นมา ว่าธรรมชาติเหล่านี้ กับผู้ที่เฝ้าสังเกตธรรมชาติเหล่านี้อยู่ เป็นคนละตัวกัน ท่านจึงตรัสว่าผู้นั้นจะเกิดปัญญาว่าเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสมินั่นไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา อันนี้คือปัญญาที่จะได้เมื่อเราเห็น อนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นการเกิดการดับ ของธรรมชาติในโลก จะเกิดปัญญาขึ้นว่ามันกับเราคนละตัวกัน ก็จะสามารถแยก ผู้ที่สังเกตจากผู้ที่ถูกสังเกตได้ ธรรมชาติที่เกิดตายเกิดดับก็เป็นธรรมชาติที่เกิดตายไป จิตผู้นั้นก็สามารถเข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ดับได้อันนี้เป็นเป้าหมาย ในคำสอนทั้งหมดเพื่อให้เข้าถึงธรรมชาติที่ไม่เกิดไม่ตายคือวิมุตติหรือนิพพานนั่นเอง ก็ด้วยพื้นฐานจากการที่เรา รู้ลมหายใจเข้าออกของเรา เราก็จะ ค่อยๆรู้ค่อยๆเห็นรายละเอียดภายในจิตในใจของเราไปเรื่อยๆเห็นธรรมชาติทั้งหลายตามความเป็นจริง และเกิดการปล่อยวางได้ในที่สุด